Airport Express, bound for Kansai Airport. The next stop is
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบิน คันไซ International Airport นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปซัปโปโรกัน ไปอะไรนะ สนามบินนิวจิโตเซะ Airport รอบนี้นะคะ รอบนี้เราเรียนรู้จากทริปโทโฮกุ รอบนี้ไม่ตกเครื่องแล้ว เรามาทันเวลา แต่ว่ายังไม่ได้กินอะไรมาเลย ก็เลยมาซื้อโอนิกิริสองชิ้นมากิน รองท้องแล้วก็น้ำเปล่าหนึ่ง ก็เป็นการเดินทางท่องเที่ยวในที่ไกลๆ คนเดียวเป็นครั้งแรกของเราเลย หวังว่าเราจะรอดชีวิตกลับมา แบบเรายิ่งขี้หนาวอยู่ด้วย ก็กลัวเหมือนกัน แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ท้าทายดีนะคะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันค่ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในสนามบินแล้ว ตอนนี้กำลังมาต่อแถวรอกินราเมงชื่อดังนะคะ เอบิโซบะอิจิเกง คนเยอะจังเลย เราเมื่อไหร่เราจะได้กิน ไม่เป็นไรก็ของอร่อยเรารอได้ <laughs> ขอให้เมนูมาเลือกก่อน นี่นะคะ ตอกราเมงฮอกไกโด ราเมงはい、えっと、エビ味噌一つお願いします。แตนแตนมาแล้วค่ะ เอบิมิโซะของเรา ก็อันนี้เมนูนะ ของเราเราสั่งเป็นเอบิมิโซะอันนี้ แล้วก็เป็นซุปเป็นโซโนมามาเลย อืมตื่นเต้นตื่นเต้นชามใหญ่มาก แล้วก็สิ่งนี้คือ <laughs> อันใหญ่มาก ถูกใจค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อน ทุกคนมันปังมาก ได้ยินเสียงเราไหมเนี่ย มันตั้งกล้องไกล แบบหอมความกุ้งเข้มข้นสุดๆ ถึงโรงแรมแล้ว เอ๊ะ ห้องใหญ่จัง และ และทำไมมันมีสองเตียง โอเคค่ะ นี่ก็คือห้องที่เราจะพักในคืนนี้แล้วก็คืนพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะไปเดินเล่นในซัปโปโรต่อแหละ ไว้เจอกันต่อค่ะ นี่นะคะ อันนี้เรามารอขึ้นรถไฟไปซูซูกิโนะ คือเราจองโรงแรมแถวจิโตเซะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องนั่งรถไฟไปอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะไปเข้าเมือง ไปลงที่ซัปโปโรก่อน แล้วก็ต่อรถไปซูซูกิโนะกะว่าจะไปกินราเมงชื่อดัง ราเมงชินเกนนะคะ ไม่รู้ว่าไปตอนนี้จะทันไหม หมายถึงว่าเดี๋ยวแบบคนเยอะอะไรแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองไปดูก่อน ตอนนี้เรามาถึงย่านซูซูกิโนะแล้ว กำลังจะเดินไปหาราเมงชินเกน ไฟแดงไฟแดง เห็นป้ายเหลืองๆข้างหน้าไหมคะ นั่นแหละ ราเมงชินเกน เดินมาประมาณสิบนาทีได้ หิวข้าวแล้ว โอ้ ดูคนสิ ยังไม่ทันข้ามถนนก็เห็นคนแล้ว โอ้แต่ว่าก็ไม่เยอะขนาดนั้น
俺はあれだけどね、ローソン、これ残ってる
เขียวแล้วเขียวแล้ว
スイッチするローソン、
โอ้ เออ ขนาดนั้นจริงด้วย เรานึกว่ามีแค่แถวตรงนี้ที่แท้มันเป็นโค้ง
ない。
ไม่เป็นไร รอได้
あと、何も食べない言う人がいる。
ราเมงชินเกนนะคะ มินามิโรกุโจเต็นได้เข้ามาในร้านแล้วค่ะ หลังจากรอไปประมาณหนึ่งชั่วโมง อันนี้ อุ้ยน่ากินมาก เราสั่งเป็นราเมง อันนี้จานแบบฮาฟนะคะ เป็นแบบครึ่งชามเพราะว่าเราสั่งมากินกับข้าวผัดด้วย ก็เลยกลัวว่าถ้าสั่งชามใหญ่ชามปกติอ่ะมันจะเยอะเกินไป น่ากินมากทุกคน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาเริ่มจากราเมงก่อนนะคะ เข้มข้นมาก เดี๋ยวเรามาลองข้าวผัดกันต่อ อืม ข้าวผัดหอมมาก หอมมากๆ ถึงว่าทำไมเขาเป็น side dish ที่แบบโอซุซุเมะ คุณค่าที่คุณคู่ควร ปังมากจริงทุกคน ราเมงชินเกนนะคะ มากิน ถ้ามาซัปโปโรมากินกัน ดีมาก ไปละ ขอไปกินก่อน <laughs> ตอนนี้นะคะเรา มาตามหาร้านของหวาน ชื่ออะไรนะ คาเฟ่ คาเฟ่แล้วอะไรต่อจำไม่ได้ละ <laughs> ชื่อร้านมันยาว เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก่อน ถึงแล้วทุกคน สมกับเป็นร้านดัง ต่อแถวอีกแล้ว พอเถอะเพื่อของอร่อยเรารอได้ รอคิวต่อไปนะคะ เนี่ยวันนี้ มีแต่ไปต่อคิวร้านดัง เพราะว่าวันนี้เรามาถึงช่วงบ่ายๆก็เลย เน้นเป็น วันกินหนึ่งวัน <laughs> แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มเที่ยวนะคะ โอเคเดี๋ยวรอต่อแถวกัน ทุกคนเราออกมาจากร้านแล้ว แต่กี้ก็คือ ดีมาก ดีแบบดีมากๆ คือในร้านนะคะ เขาติดป้ายไว้ตรงทางเข้าว่าห้ามถ่ายบรรยากาศในร้าน อุ๊ย เขียวแล้วเขียวแล้ว <laughs> ไม่ทัน แดงซะแล้ว ไม่เป็นไร ค่ะ แต่ว่า คือเขาบอกว่าห้ามบันทึกภาพอะไรใช่ไหม แต่ว่าให้ถ่ายได้แค่คาเฟ่ เราก็เลยสงสัยว่า ไอ้ถ่ายได้เนี่ย มันถ่ายได้แค่ภาพหรือว่าถ่ายวิดีโอก็ได้ด้วย ก็เลยถามเขา เขาก็อธิบายว่า เออ คาเฟ่เนี่ยก็ถ่ายได้แค่ภาพเหมือนกัน คือวิดีโออะห้ามบันทึกทุกชนิดเลย ด้วยเหตุผลเรื่อง privacy นะคะ ก็เลยโอเค ก็ถ้าสมมติว่าใครมาร้านอะไรนะ คาเฟ่ คาเฟ่โคฮีซาเกะซาโต้ ก็ใครมาก็ระวังอย่าไปถ่ายคลิปอะไรนะคะ ก็คือได้แค่ภาพคาเฟ่อย่างเดียวเลย อืม แต่ว่าตอนอธิบายอะพนักงานแบบอธิบายแบบใจดีมาก เฮ้อ แล้วก็ใช่ เรามาพูดเรื่องรสชาติกันเนาะ โคตรดีแบบดีมาก คือที่เราสั่งไปเราสั่งเป็น อ่า salted caramel กับอะไรนะ พิสตาชิโอ ซึ่งมันแบบมันลงตัวมากเลยอะ คือข้างบนมันจะเป็น อ่า คาราเมลแบบไอตัวไอติม salted caramel ก็คือนัวมาก แล้วก็ขมนิดๆแต่แบบหอมอร่อยสุดๆ พิสตาชิโอคือแบบหอมมันดีมาก แล้วมันจะมีอะไรนะ เป็นอะไรอะกรอบๆ ที่วางอยู่ข้างบนข้างบนอะ เออ อันนั้นก็รู้สึกเหมือนจะเป็นรสคาราเมลมั้ง แล้วก็ไอตัวมูสสีออกชมพูม่วงๆค่ะ มันเป็นอะไรนะ เป็นมูส cassis ซึ่งมันแบบเปรี้ยวแล้วมันแบบเปรี้ยวนิดๆ แล้วมันแบบกลมกล่อมอะ ข้างล่างข้างล่างมูสอันนั้นก็จะเป็น soft cream แล้วก็ล่าง soft cream อีกทีจะเป็น อ่า อะไรนะ เหมือนเจลลี่ เจลลี่แอปเปิล เออ คือปกติเวลาเรากินของหวานอะ เราจะกินแบบ อะไรที่มันเป็นแบบนมนมนัวๆ คือเราไม่ค่อยชอบกินอะไรที่มันเป็นรสเปรี้ยวเท่าไหร่ แต่อันนี้ก็คือลงตัว ทุกอย่างผสมกันแบบดีมากมาก อยากกราบคนคิดเมนู ค่ะวันนี้เราก็จะลากันไปด้วยบรรยากาศย่านซูซูกิโนะนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมแล้ว โอเค ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เราจะพาไปกินร้านดังอีกแล้ว <laughs> จะไปที่ทาโนกุรุเมะแต่เช้าเลย แล้วก็จะไปโอตารุต่อ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ หนาวมาก มือแข็งละ บ๊ายบาย